สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกๆคนที่เขารับชมคลิปครับพี่น้องดูเขาจะเอาพ่วงมารับเรืออยู่ข้างล่างนะครับ
ยาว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 
เ
ไปถอยไป
รือพ่วงนะมารอรับเรือ
ถอยยาวไปถอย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 ไป
แล้วเขาก็จะเอาเรือขึ้นตรงนี้ ลงอีกลงอีกตกแล้วนั่นน่ะตกแล้ว
แน่นอน
ดู เรือนี่เรือ พวกนี้เขาเรือตกกุ้งนะอันนั้นสีส้มๆนะเป็นเรือคายัก พายเล่นพายออกกำลังกาย อันนี้จะเอาเรือขึ้นใส่พ่วงใส่พ่วงตัวนั้นนะ ที่ลงน้ำนะ ดูการทำงานการเอาเรือขึ้นนะพี่น้องรอนอันนี้เข้ามาจะตกกุ้ง เขามาแต่ตกกุ้ง เรือตกกุ้งกลางคืน เพราะกลางวันนะมันร้อนกลางคืนต้องใช้ไฟตก เจ้าเรือมาขึ้นพ่วง ดูเรือคายัก นี่เรือคายัก ขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับ วันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาสวะเต็มเลย เดี๋ยวจะดู เขาเรือขึ้นนะ วิธีเขาจะเอาเรือขึ้น อะไรวะ เอาสวัสดีครับพี่ควร เดี๋ยวเขาเอาเรือขึ้นนะ ดูการทำงานดูวิธีการวิธีทำเขาเรือขึ้น ดูนะ
ไหนงุนงิดนะงุนงิดนะ
อะไรมาเบียดอะไรวะเนี่ย ดูวิธีการ วิธีทำ เขาจะเอาเรือใส่พ่วงนะ เขมรมาตกปลา เขมรมาตกปลาวัด เนี่ยดูกำลังใช้สลิงล่างลากดึงขึ้นมา อันนี้จะเป็นเรือตกกุ้งนะ จะตกไกลมากเลยนะแล้วว่าอยุธยานะ กุ้งแม่น้ำตกกุ้งแม่น้ำนะขอบคุณที่การรับชมคลิปนะครับพี่น้อง ขอบคุณด้วยนะ เรือขยับ ไปแล้วไม่บายไปแล้วพายไปแล้วพายไปแล้วพายไปแล้วไปแล้วนู่นนะนู่นนะนู่นนะ อะไรนะเรือพยับไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วนู่นพายไปแล้ว นู่น ขอบคุณที่การรับชมคลิปนะครับพี่น้องสวัสดีครับจุ๊บ